สวัสดีครับช่อง NK สายล่าครับ วันนี้เอาเจ้า mini มาอัปเดตเพิ่มเติมนิดหน่อยครับ คือ ไม่มีอะไรจะลงแล้วก็ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกล่าครับ ก็เลยไม่ค่อยมีอะไรลงอัปเดตช่องเนาะก็เลยเอาเจ้า mini มาอัปเดตเพิ่มเติมครับ ตัวนี้ ก็ อะไหล่ส่วน บางส่วนครับ โยกย้ายไปใส่ของเจ้า M4 ตัวใหม่ของผมเนาะก็เลย มินิก็เปลี่ยนท้ายใหม่ครับ ก็จะเป็นท้าย ตัวนี้ท้ายพับเนาะ นี่ครับ ท้ายพับ เพิ่มเติมมาก็ตัวนี้ ยังขาดกิบมืออยู่เนาะตัวนี้โมหลายอย่างครับ ก็โมเพิ่มเติมก็จะเป็นระบบไกครับแก้ใหม่ คือว่าแตะหน่อยนิดเดียวก็คือลั่นเนาะ แตะลั่นง่ายครับตัวนี้ ก่อนหน้านี้ ไก ระยะทิ้ง การกดครับระยะกดเนาะมัน ค่อนข้างที่จะ แตะแล้วมันยัง มีระยะของมันทำให้ยิง ออกไปแล้วมันทำให้ มีการ คาดเคลื่อนนิดหน่อยครับทำให้กลุ่มไม่ค่อยสวย อย่างหนึ่งก็นี่ครับ ลำกลับมาใช้ลำสั้นเหมือนเดิมเนาะ ทำให้กระทัดรัดขึ้น แล้วก็เล็ก ผม ได้ทำการตั้งเล็กใหม่ ให้มัน เหมาะกับเจ้ามินิก็คือเหมาะกับถังในการใช้ ถังเล็กเนาะก็คือตั้งเล็กอยู่ตัดประมาณ 1,300 1,400ครับ เพื่อ ประหยัดลมขึ้นก็คือจะอธิบายสั้นๆเนาะให้ FC ดูก็คือ ถ้าสมมติไม่ต้องสมมตินะก่อนหน้านี้ผมตั้งเล็กไว้อยู่ประมาณ 2,000 แล้วลมเติมไว้ที่ 3,000 ทีนี้ เวลายิงเนาะ เรายิงถังมันน้อย พอถังมันน้อย ยิงระหว่าง 3,000 ลมตัดลงมาเหลือ 2,000 นะครับ มันใช้ในการยิงแป๊บเดียวครับ ไม่กี่นัดเนาะ ทำให้การ ถ้าเรายิงอย่างเงี้ย มันจะ ยังไงอ่ะมันทำให้ เล็ก ตัดอยู่ประมาณ 2,000 ใช่ไหมครับ เล็กตัดอยู่ 2,000 แล้วลม อยู่ในถังมี 3,000 นี้เรายิงมาถึง 2,000 อ่ะมันยิงได้น้อยนัดครับ คือยิงได้น้อย ลูก ทีเนี้ยผมก็เลยตั้ง เล็กให้ตัดอยู่ประมาณ 1,400ประมาณนี้ 1,300 1,400ครับ ก็คือลม 3,000 แล้วยิงลงมาเหลือ 1,400มันใช้ได้ยิงได้หลายนัดครับ ทำให้ยิงได้มากขึ้น เปรียบเทียบอีกอย่างก็คือลม 3,000 ยิงมาเหลือ 1,300 1,400เนี่ยมันยิงได้เยอะครับ ก็เลยตั้งเล็กน้อยๆเพื่อ ให้ยิงได้มากนัดขึ้น อันนี้ก็ช่วยได้ครับ เพราะว่าถังลมที่เก็บไว้มัน น้อยเนาะ โอเคก็ทำให้มัน สมส่วนกับ เจ้ามินิครับ ก็ ความเร็วลูก ผมวัดแล้วเนาะตัวนี้เล็กตัดประมาณ 1,300 ยิงอยู่ที่ ลูกวิ่งอยู่570 560ครับประมาณนี้ ลูกวิ่งเนาะก็ถือว่า500บวกนี่ก็ถือว่าโอเคครับ ก็แรงอยู่นะสำหรับตัวนี้เนาะ มินิครับผม ก็ตอนนี้ขาดตัวกิ๊บมืออย่างเดียวก็จะสมบูรณ์เนาะ แล้วก็ ลำตัวนี้ก็เปลี่ยนให้สั้นลงเหลือประมาณสัก ลำตัวนี้ไม่แน่ใจว่ายาวเท่าไหร่ละจำไม่ได้ละแต่ก่อนหน้านี้ก็เคยใช้อยู่ครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นลำ11 นิ้วเนาะ ลำ11 นิ้วก็ยาวประมาณนี้ แล้วตอนนี้กลับมาใช้ลำสั้นเหมือนเดิมให้มัน เวลาใส่เป้ใส่อะไรครับ มันสั้นขึ้นนะ สั้นขึ้นเยอะครับเดี๋ยว พกพาเวลา ยิงระยะประมาณสัก30 เมตรเนี่ยครับกำลังสบายครับตัวนี้เนาะ30 เมตรนี่สบายสบายเลย ไกตัวนี้เป็นไก เป็นอะคริลิกนะครับไม่ใช่อลูมิเนียมไกตัวนี้ผม งบน้อยอะเนาะก็เลยแต่ก็ใช้นานแล้วนะครับกับตัวนี้ ก่อนหน้านี้มัน ที่ว่าผมตั้งไกใหม่ก็คือ เป็นไกมันไม่ใช่ไก กระดกเนาะเป็นไกธรรมดาก็เลยไปตั้ง ทำระบบไกใหม่ครับ แต่งระบบไกใหม่ให้แตะนิดเดียวให้ลั่นเลย ก็ให้มันนิ่มขึ้นนะครับทำให้นิ่มขึ้น อ่อนขึ้นให้ไกมันนิ่มขึ้นเวลายิงจะได้นิ่งครับเวลาเรา เหนี่ยวไกปุ๊บเวลาเล็งไกลๆเงี้ยเป้าเล็กๆเงี้ยครับเวลาเราเหนี่ยวไกแตะนิดเดียวมันจะได้ลั่นเป้ามันจะได้ นิ่งขึ้น มันก็ช่วยเราได้เยอะครับกลุ่มมันเนาะ ถ้าเปรียบเทียบกับไกแข็งๆนะครับเวลากดแล้วเนี่ยเราจะสมมติเราพาดบ่าอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับ ถึงว่าเรานิ่งแล้วคิดว่านิ่งแล้วเวลาเรากดไกปุ๊บปลายมันจะโยกหน่อยนึงเนี่ยครับมันทำให้เป้าไม่นิ่งเนาะ ตัวนี้ก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งครับเรื่องไกเนาะ แล้วก็ มีอย่างหนึ่งก็คือ ลำตัวนี้ ที่ผมเปลี่ยนก็เพราะว่า มันไม่มี รังเพลิงก็คือ ให้ลูกเข้าไปเนาะผมต้องแกะออกมาแต่งหน่อย เวลาตัวพักลูกมันไม่มีรังเพลิงครับเพราะว่าลำผมตัดให้สั้นเท่า ครอบลำเนาะเพราะว่าครอบลำได้มาฟรีครับแต่ลำทองเหลืองมีลำเก่าอยู่แล้ว ก็เลยลองตัด ตัดว่าจะเอาใช้ มาใช้ก็คือยังไม่ได้แต่งรังเพลิง เดี๋ยวต้อง แต่งรังเพลิง เพิ่มเติม เพื่อเวลาขึ้นลูกจะได้ง่ายครับ ตอนนี้ขึ้นลูก ค่อนข้างยากนิดนึงครับ กับเจ้า mini เนาะ ก็ ไม่มีอะไรมากครับผมอัปเดตเพิ่มเติมก็ประมาณนี้เนาะ เห็นมีคนถามมาเรื่องลำก็เหมือนกันว่าถ้าเปลี่ยนทำไมลำ ตัวนี้นี่ครับ สั้นๆสวยๆสั้นๆครับ ก็เหลือแค่กิ๊บมืออย่างเดียว เดี๋ยวได้กิ๊บมือแล้วผมจะมาอัปเดตเพิ่มเติมเนาะ เดี๋ยว แต่ง ลำใหม่ก่อน จะได้ ขึ้นลูกง่ายๆแล้ว มา เทสกลุ่มเพิ่มเติมสักหน่อย ว่ามันจะนิ่งไหม กับเจ้า mini สวยๆนะครับ สั้นๆกระทัดรัด ตามสเปคครับผม คนชอบเนาะสั้นๆ โอเคครับผมพกง่ายด้วย ก็ ไม่มีอะไรมากครับผม ก็ฝากไว้เท่านี้เนาะ มาอัปเดตเพิ่มเติม ห่างหายไปนานครับ เดี๋ยว FC จะคิดถึงเนาะว่าเลิกทำช่องหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่อง ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องด้วย เดี๋ยว ก็คลิปนานๆก็ลงทีแหละเพราะไม่รู้จะลงอะไรเนาะ <laughs> ไม่ค่อยได้ออกล่าครับช่วงนี้ พักก่อน โอเคครับผม